สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 15 กันยายน 65 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับฮั่งเส็งเช้าตัวเด่นก็คือ 3 กับ 6 ตัวรองก็คือ 7 กับ 9 แต่เราจับ 3 กับ 7 ให้นะคะ ก็ 30 31 33 35 37 39 70 71 73 75 79 376 769 476 379 เนาะ จับคู่ก็ 3663 3773 3993 7667 นะ ต่อไปจีน ฮั่งเส็งบ่ายตัวเด่นก็คือ 1 กับ 4 ตัวรองก็คือ 3 กับ 6 นะคะ 10 11 13 14 17 19 40 41 42 43 46 47 142 416 463 368 แล้วก็ 130 เนาะ จับคู่ 1331 1441 1661 6446 3663 เนาะ อย่าลืมบ่ายกับเช้าซื้อด้วยกันด้วยนะคะ ใครจะซื้อ VIP ก็จับคู่ซื้อเอานะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคน ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยนะคะ เฮงเฮงปังปังทุกแนวทางนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ